นักโลจิสติกจะอยู่เคียงข้างเพื่อน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ด้วยความมุ่งมั่น อย่างสุดซึ้ง ที่คนประเภทอื่น อาจไม่เชื่อด้วยซ้ำว่าเป็นไปได้ ก็มารู้กับมนต์ดำนิดนึงนะคะ ก็คือเพื่อประโยชน์นะคะ หลายๆคนที่ป่วยและรักษาไม่หายนะคะ ก็อันนี้น้ำดื่มนะคะ ขวดนี้ยังไม่ได้เปิดนะคะ สามารถทำคุณไสยได้ไหม โดยที่ไม่ต้องเปิดฝาได้นะคะ สามารถทำน้ำมนต์ได้ไหม ได้นะคะ โดยไม่ต้องเปิดฝาแค่ใช้พลังจิตเพ่งลงไปแล้วก็อธิษฐาน เพียงเท่านี้ก็เป็นน้ำมนต์ก็ได้นะคะ เป็นของที่ไม่ปรารถนา จะให้คนอื่นกินก็ได้หรือทานหรือดื่มก็แล้วแต่จะใช้คำพูดนะคะ แล้วก็ส้มยังไม่ปอกเปลือกได้นะคะ สามารถที่จะเสกให้เป็นยา แล้วก็เคยได้ยินไหมคะ เวลาคนที่เขาท้องอ่ะ เขาก็เสกกล้วยให้ทานนะคะ จะได้คลอดง่ายๆ แต่ถ้าเป็นมนต์ดำคุณไสยนะคะ เขาจะเสกต้นกล้วยนะคะ ทั้งต้นเลยค่ะ เสกเข้าท้องนะคะ อาการจุกแน่นของคนป่วยหลายๆท่านนะคะ ไปรักษาก็ไม่หายแน่นหน้าอกจุกหน้าอก หายใจไม่ออกนะคะ คุณเจอต้นกล้วยเข้าไปทั้งต้นหรือเปล่าคะ ลองคิดนะคะ สวดมนต์นะคะ สวดมนต์แล้วก็เดี๋ยวจะมีตัวรู้ตัวบอกนะคะ ก็ผลไม้อาหารทุกชนิดข้าวด้วยนะคะ ตอนนี้ทานอะไรก็ใช้นะโมสามจบ สวดถ้าเราไม่แน่ใจว่าอันที่เราจะทานจะกินเนี่ย เป็นมีพิษหรือเปล่านะคะ เราก็ถ้าเราสงสัยว่าเป็นมนต์ดำคุณไสยเราก็ถอนก่อนนะคะ สมุหเนยะ สมุหคติ สมุหคโต เสมคตัง พัทธเสมายัง สมุหะ นิติตโพ เอวังเอหินะเคลื่อนโมคลอน พุทธอนทาเลื่อนยะเลื่อนหลุดลอยนะคะ สวดถอนนะคะ เพ่งลงไปแล้วก็จับสัมผัสกับเขาถอนเขานะคะ แต่ถ้ามันเยอะมากก็จับชามถ้วยเดี๋ยวชนกันเกยกันแล้วก็จับทีเดียวเลยเหมือนประเคนของพระที่จะต่อๆกันอ่ะ เราก็ถอนทีเดียวเลยนะคะ ก็อธิษฐานถึงคุณพระพุทธคุณพระธรรมพระสงฆ์นะคะ ขออำนาจคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะ ถอดถอนมนต์ดำคุณไสยนะคะ ครูบาอาจารย์ทุกท่านหลวงปู่ที่เรานับถือ หลวงปู่สุขก็ได้นะคะหลวงพ่อปานก็ได้ หลวงพ่อจรัญก็เก่ง หลวงพ่อโต หลวงปู่ทวดได้นะคะ ถ้าจะให้จืดเลยนะคะ หลวงปู่ทวดค่ะ นะโมโพธิสตโตอาคันติมยะอิติภควานะคะ สามจบใช้ได้ดีที่สุดเลยนะคะ ดีมหาศาล คนไม่รักท่องนะโมโพธิสตโตอาคันติมยะอิติภควาทั้งวันนะคะ คนจะรักทั่วโลกทั่วประเทศเลยนะคะ ใครที่รู้สึกว่าอุ้ยทำไมคนเกลียดท่องไปเถอะค่ะนะคะ ยังไงเขาก็รักเรานะคะ แต่ถ้าเราหยุดบริกรรมเมื่อไหร่นะคะเขาก็จะเปลี่ยนนะคะถ้าเราบริกรรมทั้งวันเลยเขาก็จะรักเรานะคะอันนี้คุณแม่ชีทศพรท่านสอนมานะคะถามว่าทำไมมีอานุภาพมากขนาดนั้นทุกวันนี้หลวงปู่ทวดรูปปั้นของท่านใหญ่มากนะคะหลายๆสถานที่ก็ทั้ง สุดยอดนะคะประเทศไทยที่ไม่เป็นเมืองขึ้นแล้วแถมยังได้ทองคำไว้1เรือสำเภาพร้อมกับพราหมณ์7คนนะคะก็ได้มาจากท่านนะคะหลวงปู่ทวดนะคะ บ้านเมืองเป็นไทยไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อนี่คือการรบแบบพุทธะ พุทธะก็ เจ้าชายสิทธัตถะค่ะรบโดยที่ไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อนะคะหยุดสงครามได้ด้วย หลวงปู่ทวดก็เหมือนกันแปลกไหมคะทำไมถึงได้ เก่งขนาดแปลบาลีได้แล้วก็รู้ว่า พราหมณ์ทั้ง7เอาตัวบาลีเนี่ยเข้าไปซ่อนไว้ในผมนะคะ ก็ อันนี้เป็นความสามารถพิเศษนะคะพุทธานุภาพหนึ่งเดียวนะคะ หนึ่งเดียวองค์เทพก็เก่งนะคะถามองค์เทพเขามีหน้าที่อะไรคะดูแลโลกปกป้องโลก แต่พุทธะมาเพื่อที่จะให้คนรักษาศีลนะคะ รักษาศีลนะคะจะได้แบบ ทุกอย่างจะดีอะค่ะ ก็ก่อนสวดมนต์สมาทานศีลนะคะสวดเสร็จแล้วก็แผ่เมตตาแล้วก็กรวดน้ำนะคะทำทุกวันสม่ำเสมอนะคะ แล้วจะเห็นว่า ไม่น่าเชื่อ จะมีแต่คนดีเข้ามานะคะ คนที่อยู่ใกล้เราก็จะเป็นคนดีด้วยนะคะแล้วเราก็จะสบายใจสงบขึ้น ก็เป็นความปรารถนาดีอีก หนึ่งอย่างสำหรับที่จะมอบให้ทุกคนนะคะ โชคดีมีความสุขคิดได้คิดไวได้กำไรชีวิตสวัสดีค่ะ